กล่องนี้ไฮไลท์เลยเพราะว่าใต้ความอยากรู้ของเราก็คือจัดไปเลยจากกระลองซีฟู้ดห้าพันบาทกล่องนี้ อันนี้หวังว่าคงไม่ใช่กุ้งพุย นี่คือกุ้งมังกรล็อบสเตอร์ป่ะ อันนี้คือปูอลาสก้า เสียงอะขอซื้อได้ปะ สวัสดีอีกรอบนะคะ เพราะว่าวันนี้เราก็ถ่ายต่อคลิปสองไปเลยนะคะไหนๆของมาแน่นขนาดนี้แล้ว เราก็จะเอาของสุ่มทั้งหมดทั้งสามอันนะคะ ไปทำอาหารแล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเราไปหามาว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มีหลายสูตรมาก เดี๋ยวจะไปดูกันว่าแต่ละสูตรรสชาติเป็นยังไง จิ้มกับอาหารซีฟู้ดอร่อยแค่ไหน ไปดูกันเลยโอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ สูตรเยอะมากเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดมีถึงห้าสูตร แต่ว่าเราเลือกทำแค่สองสูตรนะคะ สูตรแรกก็จะทำโดยที่ไม่ใส่น้ำปลานะคะ ก็คือจะมีเกลือน้ำตาลรากผักชีกระเทียมพริก ส่วนอีกสูตรหนึ่งนะคะ ก็จะใส่เป็นน้ำปลาน้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ เราจะมาเริ่มกันที่สูตรแรกค่ะอ่ะ มีน้ำต้มสุกด้วยนะคะกำลังต้มมาอยู่ตรงนี้ร้อนๆ ทีนี้ก็เราก็จะหั่นมะนาวก่อนนะลงไปนะจ๊ะ หั่นมะนาวนะคะ เขาบอกว่าหั่นแบบว่าให้ไม่มีเม็ด เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าที่เขาสอนเราไว้เนี่ย เราจะทำได้ไหมนะคะ ก็คือหั่นลงไปก่อนหนึ่งอันแบบนี้ ได้แล้วนะคะ หั่นมะนาว จริงๆวันนี้มีเมนูเยอะมากเลยนะ เพราะว่าจากที่เราได้เปิดกล่องสุ่มไปอาหารทะเลเราก็เลยเยอะมากนะคะ ตอนนี้คุณพ่อบ้านของเราคุณนัตโตะนะคะ ก็ได้รังสรรค์เมนูเยอะมาก เมื่อกี้แอบเข้าไปเห็นเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูภาพนะ มีเป็นหอยหลอดนึ่งซีอิ๊ว หอยเชลล์อบเนย นางจะทำปลาเผา มีปลาหมึกอบหมัก มีกุ้งเผา มีปูด้วย อันนี้นะคะหนึ่งเมนูของเรา อันนี้เรียกว่าหอยหลอดนะคะนึ่งซีอิ๊วนะคะ by เชฟนัตโตะของเรานั่นเอง นี่ทำจริงจังตลอดเลยเอกก็จะทำการเอาเข้าแล้วนะคะ ปึ้ง นี่ เดี๋ยวมาเราดูตอนสุกนะคะ หอยเชลล์อบเนยนะคะ หน้าตาดีมากค่ะ หน้าตาดี by เชฟนัตโตะนั่นเองนะ บอกเลยว่าอร่อยแน่ โอเค และนี้อีกเมนูหนึ่งก็คือปลาเผา แต่ว่าพี่นัทมีใส่ไส้ข้างในด้วย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรสอดไส้สอดไส้อะไร อ๋อตะไคร้โอเค ให้หนูช่วยอะไรไหมคะ ช่วยไปจากตรงนี้ เกลียดอ่ะ ได้ยินไหมว่าเขาตอบว่าค่ะ คือวันนี้เรียกได้ว่าครบแน่นอนนะคะ อ่ะ ตอนนี้มะนาวเสร็จแล้ว เราก็จะทำการโขลกพริกก่อน พริกนะคะ เขาบอกให้ใช้ประมาณครึ่งถ้วย อันนี้ก็ถ้วยที่เราจะตวงนะคะ เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่เข้าไปเลย นะคะ แล้วก็กระเทียมอีกครึ่งหนึ่ง ไม่รู้เข้าใจถูกไหมกับครึ่งหนึ่งอย่างนี้ เราก็คิดว่าอันนี้ก็น่าจะดี แต่ว่าเราก็จะหั่นสักนิดนึง เพื่อให้เราได้โขลกง่ายขึ้น อันนี้เราก็ใส่รากผักชีนะคะ อันนี้เราไม่ได้ใส่ไปทั้งหมดนะ ใส่รากผักชี จริงๆพี่คินเขาก็แนะนำแล้วล่ะค่ะว่าใช้เครื่องปั่นไหมมันง่ายกว่ากันเยอะเลย
หนูว่าไม่
เราก็บอกว่าไม่เราอยากได้ความโขลกความธรรมชาติ แต่ว่าเราต้องการแรงค่ะ
อ่ะ
เข้ามาโขลกค่ะ ระหว่างที่พี่คินเขาโขลกนะคะ เราก็จะมาผสมส่วนอื่น ถ้าเป็นคุณแม่คุณแม่ก็จะบอกว่าแม่ก็จะใส่เกลือเข้าไปด้วยเลยในนี้อ่ะใส่เท่าไหร่ไม่รู้
มันกระเด็น
ใส่เข้าไปแล้วกัน เออ อร่อย เดี๋ยวคนกินเขาจะแบบว้าว อร่อยจังเลยอะค่ะอย่างนี้ น้ำตาลนี่อย่าใส่เยอะนะคะ แค่แบบว่าตัดไปหวานนิดนึง
ก็ดีแล้ว
อ่าโอเค
ใส่มาไม่จะใส่ดีกว่า
<laughs> ระหว่างนี้เราก็บีบน้ำมะนาวรอนะคะ ถ้าแม่อยู่แม่ต้องบอกว่ารีบๆโขลกไม่งั้นเดี๋ยวพริกมันจะดำกระเทียมมันจะดำแล้วนะ เร็วๆหน่อยค่ะฉัน
ดีนะคุณแม่ไม่อยู่
<laughs> เฮ้ยเสร็จแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดทำง่ายมากเวอร์นี่ก็คือจะเสร็จแล้วหนึ่งถ้วยบ้าบอ จริงๆวันนี้พี่คินเขาบอกว่าโทรไปแบบเออว่างไหมวันนี้อะไรเงี้ยเกริ่นแบบใสๆก่อนว่างไหมวันนี้โอ้วันนี้น่าจะไม่ว่างอะไรเงี้ยทำการบ้านบอกโอ้ยทำการบ้านหรอ ไม่ได้ชวนมากินข้าวนะ อยากจะชวนมาช่วยพี่นัทวิ่งหน่อย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เก่งมาก จริงๆ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะให้คนชิมว่าอันไหนอร่อยกว่ากัน จะเห็นว่าวัตถุดิบเราก็คือไม่ใช้รสดีหรือใด ๆ เลยนะคะ ทีนี้เขาก็บอกให้ใส่น้ำต้มสุกนิดนึง เฮ้ยแล้วมันจะอร่อยเลยเหรอแค่นี้อะเราใส่เข้าไปในครกแล้วกัน เสร็จแล้วนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดถ้วยแรก
พี่แนนชิมก่อน
<laughs> พี่คีนมาชิมดูไหมอร่อยไหมรีบๆไป
ยังไม่ว่าง
<laughs> เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ ถ้าทำแล้วอร่อยเลยก็คือเขาเรียกว่ารสมือ ถ้าทำแล้วอร่อยเลยก็คือเขาเรียกว่ารสมือ
ก็เติมทีอันไหนขาดก็เติมเอา ดูจากปริมาณที่ใส่แล้วอ่ะขาดทั้งเค็มขาดทั้งหวานแหละ
ถ้าทำแล้วอร่อยเลยก็คือเขาเรียกว่ารสมือ ตอนนี้ก็คือกินน้ำมะนาวอยู่ค่ะ น้ำตาไหลทำไมก่อน เราอาจจะใส่น้ำมะนาวเยอะไปเมื่อกี้นี้ จริงๆเราควรจะใส่แค่สองลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้คือสี่ลูกบีบไม่พักเลยงงมาก แค่เสร็จหนึ่งถ้วยนะคะ ต่อไปก็คือถ้วยที่สองเขาได้บอกไหมคะว่าใส่น้ำตาลปี๊บเท่าไหร่ อ่าบังเอิญเห็นพอดีเลยสามช้อนโต๊ะบ้าจริง <laughs> พี่คีนต้องทำอะไรตรงนั้นปะ
หาคนโขก
ไอ้ตาม เขาไม่ได้ใช้แรงซะหน่อยการใช้ครกเนี่ยคุณหญิงว่าไงต่อนะ
ตำให้พริกละเอียดละเอียดนะคะ อันนี้
ได้ครับนายช่าง
เออเยอะๆตอนนี้ระหว่างที่เขาตำนะคะ เราก็จะหั่นมะนาวไป
หอมน้ำจิ้มมากเลยอ่ะ
เห็นไหม
เดินออกมาเลย
ขนาดยังไม่ได้ชิมน้ำจิ้มยังหอมเลยอะถ้าทำแล้วอร่อยเลยก็คือเขาเรียกว่ารสมือ
มึงว่าตู้รองเท้านี่สวยปะ
สวยค่ะตู้รองเท้าสวยมาก
กูว่าสวย
ถ่ายรายการให้คุยเรื่องอื่นก็ได้เลย
ได้ค่ะจะอยากจะพูดอะไรก็พูด
เบิร์มึงคิดว่าเขาจะเอาลงหมดหรอเขาต้องตัดบ้างอยู่แล้วแหละ
ตรงนี้แหละเขาจะเอาลงว่า
โอเค อันนี้ก็คือสูตรที่สองนะคะ สูตรน้ำตาลปี๊บ ชิมค่ะ ให้ทายรสชาติอะไร หวาน หวานแบบหวานแต่จะให้ชิมนะคะ แล้วบอกว่าไม่ได้ถามว่าอร่อยไหมให้ถามว่าอันไหนดีกว่ากัน <laughs> แต่สีดูดีอยู่นะ ที่ใส่เกลือยังอะ คือเรื่องของเรื่องอะค่ะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้สวยเป็นพิเศษนะคะ ก็อยากจะบอกว่าน้องแนนนะไปทำคิ้วมาใหม่ค่ะส่งมาใกล้ๆเลยนะคะนี่ทั้งคิ้ว ทั้งขนตานะคะ กับกิบวิบวิบนี่ สวยแบบนี้อยากสวยใสหน้าเด็กลงแบบน้องแนนนะคะ ไปได้เลยที่สตูดิโอ Number Five นะ ขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ นี่สามารถทักได้เลยนะคะ เมื่อสถานการณ์เรียบร้อยแล้วเปิดทักมาเลยค่ะ บอกเลยว่าทำดีนะคะ ช่างก็คือนั่งเมาทั้งวันพูดทั้งวัน ช่างสวยมาก ช่างเป็นคนนี้ค่ะอาช่างเปิดหน้าค่ะ
เดี๋ยวชิมให้นะคะ
โอเคค่ะอันนี้คือช้อนของคุณนะคะ นี่คือช้อนกลางค่ะ จะเป็นสองสูตรที่ต่างกันนะคะ แต่ว่าพี่เตยน่าจะชอบอันนี้อันนี้น่าจะหวาน
มันเป็นยังไงคะ โอ้ยเผ็ดอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชิม
เฮ้ย มึง กูเป็นคนชอบกินเปรี้ยวมาก แต่อันเนี้ยคือ
โอเค เริ่มที่ฝ้ายก่อนนะ
อันนี้เป็นยังไงคะ
เริ่มที่เราก่อนนะคะ อันแรก มันเปรี้ยวจนแบบ มันเปรี้ยวจนเกินเปรี้ยว มันเปรี้ยว แล้วก็เผ็ดทั้งคู่พอกัน อันนี้หวานนำ อันนี้เปรี้ยวนำ แต่นี่พูดตรงๆได้เลยปะ
ได้เพราะกูกินกูก็รู้สึกอย่างนั้น
ทั้งสองอันเลยอ่ะ ติดขม มันอาจจะขมมะนาวหรือ
เปลือกมะนาว
เปลือกมะนาวเหรอ
เออ
บีบแรงก็
ก็แสดงว่าเราก็ต้องระวังนะคะเวลาบีบมะนาว
ตอนแรกกูเห็นอีฝ้ายกินอันเนี้ยกูก็คิดว่ามันเกินพอกูชิมมันมันพลิกมันแบบ มันแบบมันขึ้นอย่างนี้เลยอะมึงมันแบบ
สรุปว่าสองอันนี้ให้อันไหนคะ พี่เตยว่าไงคะ อันนี้คือ
ให้อันนี้ค่ะ
เออ อันเนี้ยโอเค
กูว่าอันเนี้ยโอเค
อันเนี้ยได้
เออได้อันเนี้ยได้
อันนี้ไม่มี
ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดอันเนี้ยอร่อย
สูตรของเราก็คือ ไม่ใส่รสดีไม่ใส่ชูรสไม่ใส่น้ำปลา
กูว่าแล้วมันไม่อร่อย
โอเคเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็ใช้พี่นัทชิมนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดมีสองแบบ แบบนี้คือเป็นแบบเกลือ นะคะ แบบนี้คือเป็นแบบน้ำตาลปี๊บ ทั้งสองสูตรตอนนี้ได้ใส่น้ำปลาไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะโอเค
กินกับวุ้น
เอ๊ะอร่อยนะเอออร่อยนะไอ้อันนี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 ้
เขากล้องหรือเปล่าพี่นัทเขากล้องหรือเปล่า
หน้ากล้องปะคะ
เอ๊ะ
ต่างยังไงมันต้องมีความต่างเซ
ต่างกันไง ถ้าพี่นัทชอบชอบแบบไหน อ่าโอเคนะคะ พี่นัทก็ได้เลือกแล้วก็อีกหนึ่งเมนูสุดท้ายจากพี่นัทวันนี้นะคะ มาพอดีเลยวางตรงนี้เลยค่ะ นี่ก็คือเมนูทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่เราได้มาจากกล่องสุ่มนะคะ แล้วก็เอามาทำวันนี้โดยเชฟนัตโตะของเรานั่นเอง มีลูก
ติดรูปมือด้วยค่ะ
ค่ะพี่นานะคะ แล้วก็มีกำลังใจดีๆนะคะ จากพี่ฝ้ายค่ะ <laughs> กำลังใจดีๆ
คิ้วดีๆที่ไหนคะ
สตูดิโอนัมเบอร์ไฟว์ลาดพร้าวซอยแปด
โอเคค่ะ
คิ้วสวยขนตาปังนะคะน้ำจิ้มเลิศนะคะ ไม่เกี่ยวกัน <laughs> คิ้วสวยขนตาปังอย่าลืมนะคะสตูดิโอ Number Five แล้วก็น้ำจิ้มอร่อยๆแบบนี้ search หาใน Google ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย